สวัสดีครับผมผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านนะฮะมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Yamaha mt09 รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะของแต่งจัดเต็มทั้งคันเลขไมล์วิ่งเพียง หนึ่งหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นต้องบอกเลยว่าใครหา mt09 จัดเต็มของแต่งเยอะๆแบบนี้ต้องมาคันนี้ครับมาชมเลยดีกว่ามา เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเท่าไหร่นะฮะมาอย่ามาชมกัน อ่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรแท้นะครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันและที่สำคัญครับกุญแจให้มาครบสามดอกดำสองแดงหนึ่งนะฮะหัวโช้คสวยนะครับไม่มีรอยขันรอย service แน่นอนครับคันนี้ครับ นี่ได้แฮนด์แต่งนะครับจาก จี ที อาร์ ครับคันนี้มาพร้อมกับกันสะบัดจาก นี่ครับ HyperPro อาร์ เอส ซี พร้อมกับขายึดตรงรุ่นนะครับไม่พอนี่มาดูนี่ก่อนนี่ประกับไฟฟ้าเดิมครับตรงเสริมไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์เดิมกระจกไปแฮนด์แต่งทรง ซี อาร์ จี มือคลัตช์แต่งครับจาก Brembo Racing นะครับไม่พอครับนี่ปั๊มเบรกบนครับจาก Brembo Racing เช่นเดียวกันนะครับเป็นธงอิตาลีนะครับนะนี่เราไม่พอครับกระปุกมันเบรกจาก Brembo ด้วยโอ้โหมาฮะถังน้ำมันครับเป็นสีเดิมเป็นสีเทาด้านเดิมฝาถังสวยสติ๊กเกอร์เดิมสวยนะฮะแทบต้องบอกว่าไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยเบาะนั่งนะครับหุ้มหนังใหม่นะฮะแหมเป็นลายพรางสวยนะครับแหมมีบอกด้วยนะชื่อแก๊งครับเธอซิ่งเราซิ่งโอ้โหนะนี่แล้วก็ fairing ด้านท้ายครับไม่มีรอย ด้านหน้ามาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับแบบใสสวยอะนะฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยครับแทบไม่มีรอยหินเลยคันนี้ กระบอกโช้คสวยนะครับเห็นไหมฮะกระบอกโช้คสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างแน่นอนบังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีแตกร้าวยางหน้าหลังนะครับเบิกใหม่จากคอนติเนนทัลสภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบล้อด้านหน้าสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆนะคันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับกระบอกโช้คล่างสวยไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์หน้าเดิมๆคันนี้มาพร้อมกับนี่สายถักแต่งด้วยนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยไอพอครับคันนี้ครับกาดหม้อน้ำแต่ง นะฮะโอ้โหตรงรุ่นเลยนะครับคอท่อสวยเห็นไหมครับขาวใสไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับแล้วยังมาพร้อมกับนี่ครับชุด crash bar ด้านข้างนะครับฝาวาล์วเดิมสวยด้วยเห็นไหมฮะไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนี่มีกันลมด้านข้างอีกนะฮะนี่ดูฮะนี่แขนเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับพักเท้าเดิมสวยเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับ Akrapovic แท้นะฮะมาเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กันดีกว่า เลยครับสตาร์ทติดง่ายรอบเดินเบานิ่งครับอัตราเร่งเป็นยังไง เลยครับขึ้นเร็วลงเร็ว นะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะฮะคันนี้ครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับมาดูกันเลยไม่มีรอยนะครับรอยล้มรอยเฉือนกระแทกด้านข้างจานเบรกด้านหลังก็จะเป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งแล้วดูยางด้านหลังนะนี่เต็มเต็มแบบนี้เลยฮะ คันนี้ยังคงเป็นไฟท้ายเดิมท้ายเดิมนะครับศูนย์ตรงแน่นอนครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นรถใช้มือเดียวด้วยมาฝั่งซ้าย นี่ครับคันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาเลยนะฮะเห็นไหมครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยเฉือนรอยกระแทกด้านข้างเก็บงานไม่มีแน่นอนครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักระบบเกียร์ quick shifter ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ แคมเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มล้มแปะเช่นเดียวกันนะฮะนี่เราดูครับฝาวาล์วฝั่งซ้ายนะครับแห้งๆใสๆแบบนี้เลย crash bar สวยครับไม่มีรอยล้มนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายเป็นไงดูครับแห้งๆใสๆนะครับตามสไตล์ Thunderbike พระรามห้าแน่นอนนะครับกระบอกโช้คล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินจานเบรกนะครับก็เป็นแค่รอยนะครับสัมผัสด้านขวานะครับแล้วก็อย่างที่บอกมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ เอาละฮะคันนี้แต่งเต็มแบบนี้สวยๆแบบนี้พี่ตีขายเท่าไหร่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย รับแลกเทิร์นทุกรุ่นจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดนะครับฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าโอนฟรีน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆนะครับเราดูแลให้ทุกอย่างนะฮะใครหาอยู่นะสำหรับ mt09 ตอนนี้ เรามีอยู่ตอนนี้เข้ามาใหม่สามคันนะฮะสวยทุกคันแน่นอนเป็นโฉมใหม่ทุกคันโฉมใหม่ล่าสุดทุกคันใครหาอยู่ต้องรีบมาจองนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ